วันนี้นะมาต่อ ต่อของเก่า <coughs> ของเก่า วันจันทร์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปบทที่ห้า วันนี้ก็ไปวันไปบท ไปข้อที่เจ็ด นะข้อที่เจ็ดเนี่ยเกี่ยวกับนิรุตติใน นิรุตติใน นะ ก็เขียนคำถามไว้ก่อนนะคำถาม จงทำตัวรูปบทว่าผุสะ ด้วยนิรุตติใน ต่อไปก็เป็นคำตอบเลยนะ ผุสะ ผุสะมาจากผุสะธาตุตวาปัจจัย วงเล็บว่าผุสะบวกตวา เอาตวาปัจจัยเป็นยะ แทนที่จะสำเร็จรูปเป็นผุสยะ แต่เอายะเป็นสะด้วยวรรณวิการะนิรุตติใน จึงสำเร็จรูปเป็นผุสะ ต่อไปอีกในหนึ่ง หลังจากเอาตวาปัจจัยเป็นยะแล้ว แทนที่จะสำเร็จรูปเป็นผุสยะตอนนี้สอเสือมีจุดด้วยนะเมื่อกี้ไม่มี เอาสยะเป็นสะ ด้วยวรรณวิการะนิรุตติใน แล้วทเวภาวะสะมาด้วยวรรณาคมะ นิรุตติใน จึงสำเร็จรูปเป็นผุสะ อีกในหนึ่งยังมีอีกในหนึ่ง แทนที่จะสำเร็จรูปเป็นผุสยะ เอาสยะเป็นสสะด้วยวรรณวิการะนิรุตติใน จึงสำเร็จรูปเป็นผุสะ มีทั้งหมดสามในนะ ในแรกเนี่ย เป็นในของรูปสิทธิสัทธนิติโมคคัลลานะนิรุตติทีปนี ในแรกเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง ทั้งสี่คัมภีร์เลยนะ ปทะรูปสิทธิสัทธนีติโมคคัลลานะ นิรุตติทีปนีในแรกนี่เหมือนกันนะ ส่วนในที่สองเนี่ยเป็นในของปทะรูปสิทธิ ส่วนในที่สามเนี่ยเป็นในที่มีปรากฏในสัทธนีติ ก็เท่ากับว่าปทะรูปสิทธิมีสองในสัทธนีติมีสองใน โมคคัลลานะมีในเดียวนิรุตติทีปนีมีในเดียว เป็นนิรุตติในก็การทำตัวรูปที่ <coughs> ที่ถือว่าง่ายอะนะ ง่ายโดยไม่ต้องใช้สูตร นะบางคนก็บอกว่าโอ้ถ้า มาถึงชั้นธัมมาจริยะไม่ต้องใช้สูตรแล้วเรียนมาทำไมสูตร นะใครบางคนเขาก็ถาม
สัพพยิ
อ่ามันเมื่อไม่ต้องใช้สูตรแล้วก็ไม่ต้องเรียนสูตรมาตั้งแต่ต้น มันก็ง่ายอ่ะนะมันก็ง่าย
สัพพยิตุนาทินังโย
แต่สูตรเนี่ยมันก็ดีอย่างไงมันแจกแจงได้เยอะ มันละเอียดกว่า นะ ถ้ามีคนถามก็ต้องบอกว่าชั้นธัมมาจริยะเขาเขาเรียนมาแล้ว เขาเรียนสูตรมาแล้วไง เวลามาทำตัวรูปก็ทำง่ายๆด้วยนิรุตติในนิรุตติในเนี่ยก็ก็จะมีปรากฏในฎีกานะ ในฎีกาจะใช้สำนวนของนิรุตติในก็ไม่ค่อยใช้สำนวนสูตรมีน้อยสำนวนสูตร ต่อไปข้อแปด ข้อแปดเนี่ยก็เกี่ยวกับ อธิบายอะนะ เกี่ยวกับ การอธิบาย บางบางคำอธิบายเนี่ยมัน มัน นะมันสับสน เขาก็จะหยิบยกมาถาม <coughs> ในนี้เขาถามอย่างนี้นะ ข้อแปดนะเขียนคำถามไว้ก่อน จงแสดงสาเหตุที่อายตนะและผัสสะ อันไม่สามารถยังปุสนกิจให้สำเร็จได้และ และสำเร็จได้ ไม่สำเร็จกับสำเร็จนะสองอย่าง ในประโยคคอควาย และคอระฆัง ประโยคคอควายกับคอระฆังเนี่ยบาลีท่านบอกเพียงแค่ว่านะหิอายตนานิผุสันติอายตนะ นะทำผุสนกิจไม่ได้ทำหน้าที่กระทบสัมผัสไม่ได้ ผัสโสวะตังตังอารมณังผุสติประโยคคอระฆังบอกว่า ภาษาเท่านั้นที่สามารถทำผุสนกิจได้ภาษาเท่านั้นที่สามารถจะ ทำหน้าที่กระทบสัมผัสได้นะ ก็มาดูว่า ประโยคคอควาย ที่บอกว่าอายตนะไม่สามารถ นะทำหน้าที่ ผุสนกิจ หรือ สัมผัสกระทบได้เอง นะเพราะเหตุไร ประโยคคอระฆังผัสสะ สามารถทำหน้าที่กระทบสัมผัสได้เพราะเหตุไร เหตุผลสองอย่างนะ ก็คือเหตุผลของคอควายและคอระฆังนั่นเอง นะคำตอบท่านบอกอย่างนี้นะ สาเหตุที่ประโยคคอควายนะประโยคคอควาย สาเหตุที่ อายตนะ ไม่สามารถ ทำโภชนกิจให้สำเร็จได้ เพราะไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ วงเล็บเป็นภาษาบาลีว่าอนารมนาภาวะโต นะเป็นภาษาบาลีมีอยู่ในฎีกา ในสีลักขันธวัคคฎีกา เล่มที่หนึ่ง อนารมนาภาวะโต ต่อไปประโยคคอระฆัง สาเหตุที่ผัสสะสามารถทำโภชนกิจให้สำเร็จได้ เพราะสามารถรับรู้อารมณ์ได้ นะประโยคคอควายซึ่งเป็นอัฏฐกถา บอกว่า อายตนะ นะไม่สามารถ กระทบสัมผัสได้ แต่ไม่ได้บอกเหตุผลนะ แต่พอไปดูในฎีกาเนี่ยท่านเขียนไว้ว่าอนารมนาภาวะโต นะอนารมนาภาวะโต พอมาประโยคคอระฆังผัสโสวะตังตังอารมณังผุสติ บอกเหมือนกันว่าบอกว่า ผัสสะเท่านั้นที่จะทำหน้าที่กระทบสัมผัสได้ แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลเช่นกัน เหตุผลจึง นะมีเขียนไว้ในฎีกา แต่ฎีกาเนี่ย แทนที่จะเขียนทั้งสองเหตุผลคือเหตุผล ของคอควายด้วยแล้วก็คอระฆังด้วย กลับเขียนเฉพาะเหตุผลของคอควายเท่านั้น นะ เหตุผลของคอระฆังไม่ได้เขียนนะ แต่เชื่อไหมว่าเหตุผลเดียวเนี่ยมันพอเพียง มันพอเพียง ในเมื่อคอควายบอกว่าอายตนะไม่สามารถกระทบสัมผัสได้เพราะไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ ถูกไหมคอระฆังบอกว่าผัสสะสามารถกระทบสัมผัสได้ก็เพราะรับรู้อารมณ์ได้ เหตุผลก็ตรงกันข้ามกันไง นี่เป็นวิธีการนะวิธีการคือถ้าข้างหน้าเขียนไว้แล้วข้างหลังรู้ได้ นะก็เรียกว่า เรียกว่าอะไรภาษานัยยะก็เรียกว่า อวุตตะสิทธินัยยะ นะสำเร็จได้โดยไม่ต้องกล่าว รู้กันนะก็เรียกว่ารู้กัน อายตนะเนี่ยมันเป็นรูป มันเป็นรูปส่วนผัสสะนั่นเป็นเป็นเจตสิก ถูกไหมมันต่างกันตรงเนี้ยนะ อายตนะเป็นรูปผัสสะเป็นเจตสิก รูปไม่สามารถที่จะรับรู้อารมณ์อะไรได้เลย ดังนั้นการที่อายตนะคือรูปหรือรูปคืออายตนะจะไปสัมผัสอะไรได้กระทบอะไรรู้สึกกระทบอะไรได้เนี่ย มันจึงเป็นไปไม่ได้ ส่วนผัสสะเป็นเจตสิกผัสสะเจตสิกเวลามันเกิดมันเกิดที่จิต ถูกไหมทำหน้าที่เดียวกันกับจิตคือรับรู้อารมณ์อารมณ์เดียวกันกับจิตด้วย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ที่เราพอจะทราบมาแล้วนะเพราะว่าอายตนะเป็นรูปผัสสะเป็นนาม นะอันนี้ชัดเจนนะ ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้าเกี่ยวกับ คาถานะ เกี่ยวกับคาถาเกี่ยวกับฉัน เออเขาเอาคาถามาจากที่อื่นนะเราต้องเขียนคาถาไว้นะ จงตรวจคณะของฉัน และตั้งชื่อคาถา ชื่อฉัน ในคาถาดังต่อไปนี้ใส่กันนะในคาถาดังต่อไปนี้มาด้วย คาถาเขียนคาถาโสอหังวิจริตสามิ บาทที่สองคามาคามังปุราปุรัง บาทที่สามนมัสสะมาโนสัมพุทธัง บาทที่สี่ธัมมัสสะจะสุธัมมะตัง อืมเอาวิธีการตรวจนี่เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อน น่าจะอยู่ในชาดกนะคาถานี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะเคยน่าจะเคยได้อยู่เพราะอ่านแล้วก็ได้เลยแสดงว่าเคยได้ยังคุ้นๆอยู่ เขาให้ตรวจ ตรวจตามลักษณะ ของคัมภีร์ฉันหรือตรวจคณะของฉันนั่นเอง นะแล้วก็ตั้งชื่อคาถามาด้วย พร้อมชื่อฉันด้วยนะตรวจอย่างนี้นะเราตรวจเป็นรูปแบบไปเลย เป็นคำตอบนะในคาถานี้ แล้วก็หนึ่งขึ้นมาเท่าไหร่หนึ่ง หลังอักษรพยางค์ต้นทั้งสี่บาท ไม่เป็นสคณะหรือณคณะ ต่อไปสอง หลังสี่พยางค์แรกในสมปาทะวงเล็บ บาทที่สองและที่สี่ มีชะคณะหรือเป็นชะคณะก็ได้นะเป็นชะคณะ ต่อไปสาม หลังสี่พยางค์แรกในวิสมะปัทมปาทะ เป็นยะคณะ ต่อไปข้อสี่ หลังสี่พยางค์แรก ในวิสมะตติยปาฐะ เป็นมะคณะ ขึ้นบรรทัดใหม่นะ คาถานี้จึงชื่อว่าตติย มะการะวิปุราคาถา แล้วก็ขึ้นทัดบรรทัดใหม่ เพราะแต่ละบาทมีแปดพยางค์ เป็นอนุตถุภฉันท์ ตามหลักตรวจเนี่ยต้องเขียน ก็เรียกว่าเขียนขีดเส้นนะขีดเส้น ขีดเส้น ดึงลงมาเลยนะ ใช่ไหม มันเห็นมันเออเป็นตารางมันเห็นได้ชัดไง นะหลักๆเนี่ยก็คือ ทุกคาถาเนี่ยนะ แต่ละบาทแต่ละบาทพยางค์ที่สองสามสี่ พยางค์ที่สองสามสี่ก็คือ พยางค์ที่อยู่เอ่อพยางค์ที่อยู่หลังพยางค์แรก หรือคณะที่อยู่หลังพยางค์แรกในแต่ละบาทเนี่ย เขาห้ามไว้เลยไงห้ามเป็นสคณะห้ามเป็นณคณะ ความหมายก็คือว่า ความหมายก็คือว่า หลังพยางค์ที่ต้นเออหลังพยางค์ต้นก็แล้วกันหลังพยางค์ต้นของแต่ละบาทเนี่ย นะ ต้องไม่เป็นสคณะหรือณคณะ คาถานี้มันมันตรงไงตรงตามหลัก แล้วก็จากนั้น จากนั้น บาทที่สองกับบาทที่สี่ ถูกไหม เขาเรียกว่าสมปาทะ หลังสี่พยางค์แรกเนี่ยเป็นชคณะทั้งสองบาท ถูกไหม แล้วก็บาทที่หนึ่งเนี่ยหลังสี่พยางค์แรกเป็นยะคณะ บาทที่สาม หลังสี่พยางค์แรกนั่นเป็นมะคณะ แต่สมมุติว่านะสมมุติว่าบาทที่สาม หลังสี่พยางค์เนี่ยเป็นยะคณะเหมือนกับบาทที่หนึ่งเราก็จะเรียกว่าวัตตคาถาปัทยาวัตตคาถานะ แต่ถ้าบาทที่สามเปลี่ยนไปเป็นคณะอื่นเช่นเป็นมะคณะเราก็ตั้งชื่อเอามะคณะเนี่ยมาตั้งชื่อเป็นตติยมะการะวิปุลาคาถาเป็นวิปุลาคาถาไปเลย ถ้าเป็นยะชะยะชะอันนี้ปัทยาวัตตะนะ แต่เพิ่นว่ามันมามันมันมาแปลง นะตรง บาทที่สาม หลังสี่พยางค์แรกเป็นมะคณะเราก็ตั้งชื่อตามนั้น นะเป็นตติยะตติยะหมายถึงบาทที่สาม มะการะก็มะคณะ วิปุลาคาถาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวิปุลาคาถา วิปุลาคาถามันมีเยอะไงมันมีเยอะ บางทีบาทที่หนึ่งเป็นมะคณะด้วยสมมุติก็ตติยะ อ่า เอ่อมะการะเออไม่ใช่แต่อุพยะพูดผิด อุพยะเลยทั้งสองบาทเนี่ยอุพยะมะการะวิปุลาคาถา แต่สมมติว่าถ้าบาทที่หนึ่งเป็นมะบาทที่สามเป็นยะก็ปัทมะมะการะวิปุลาคาถาทำนองนั้นทำนองนั้นนะ ไปเรื่อยๆนะเคยเรียนมาแล้วไม่ใช่เลยฉัน ต่อไปนะเป็นข้อสิบ ข้อสิบก็ภาวาลังการะ นะภาวาลังการะฉันเสร็จแล้วก็ไปอลังการะ ข้อสิบเขียนคำถามนะว่า จงแสดงภาวาลังการะใน คำว่านมัสสมาโน ในคาถาข้อที่เก้า ภาวาลังการะ นะเวลาแสดงหรือเวลาจำแนกเนี่ยเขาจำแนกเป็นสี่อย่างก็คือหนึ่ง ถายีภาวะ สองอารมณวิภาวะสามอุทีปนวิภาวะสี่ อนุภาวะ ถายีภาวะเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆก็คือองค์ธรรม นะองค์ธรรมหรือตัวตนหรือรูปธรรมของ ของคำคำนั้นว่าได้แก่อะไรเราก็ว่าไปตามนั้นนะ ส่วนอารมณวิภาวะกับอุทีปนวิภาวะเนี่ยคือเหตุปัจจัย นะ หรือเหตุประกอบเหตุหลักกับเหตุรอง ส่วนอนุภาวะข้อสี่ก็คือผล นะ เราก็มาจำแนกเลยนะจำแนก ข้อสิบจำแนกภาวาลังการะ นะหนึ่ง จิตตุบาทอันมีปนามะเจตนาเป็นประธาน ที่เป็นไปโดยการนอบน้อมพระรัตนตรัย อันเกิดขึ้นในสันดานของอาลาวกะยักษ์ คาถานี้เกี่ยวกับอาลาวกะยักษ์นะ ชื่อว่าธรรมรติถายีภาวะธรรมสิงคารรสะ ต่อไปข้อสอง พระรัตนตรัยชื่อว่าอารมณวิภาวะ ข้อสาม คุณของพระรัตนตรัยชื่อว่าอุทีปนวิภาวะ ข้อสี่ อานิสงส์มีการท่องเที่ยวไปอย่างไม่มีอันตราย จากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งเป็นต้น ชื่อว่าอนุภาวะ ภาวะภาวะเนี่ยถ้าภาษาทั่วไปเราเราเรียกว่าความเป็นไง ความเป็นหรือ ก็เรียกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์ก็ได้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์เนี่ยมันมีถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยมันมีสี่รูปแบบ หนึ่งปรากฏการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเป็นผลอยู่ นะเป็นผลอยู่ณปัจจุบัน สองปรากฏการณ์ที่เป็นเหตุหลักและเหตุรอง นะแล้วก็ สองสามเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเหตุหลักและเหตุรองนะสี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เป็นผลในอนาคต ไม่ว่าจะที่ไหนอย่างไรนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นอยู่สี่อย่างด้วยกัน ภาษา ภาษาอลังการะเราเนี่ยเราเรียกว่า นะเราเรียกว่าภาวาลังการะ นะก็คือสิ่งที่มีขึ้นเกิดขึ้นปรากฏขึ้น เช่นปัจจุบันนี้เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเรียนกันอยู่ ถูกไหม เราเรียนกันอยู่ เราสามารถดูจิตของเราได้เนี่ยอย่าเอาไปออกทีวี <laughs> เดี๋ยวเอาไปออกข่าวทีวีดูจิตได้เห็นจิตได้เห็นได้จริงๆ <laughs> จริงๆเห็นได้จริงๆเห็นจากไหนจากการกระทำปัจจุบัน ถูกไหมขณะเนี้ยสมมติ มีการถามกันว่าจิตของท่านณขณะนี้เป็นจิตประเภทไหนเราตอบได้คร่าวๆเลยกุศลจิต ถูกต้องเลยแหละเพราะอะไร ไปดูอารมณวิภาวะเราจะรู้ เพราะกำลัง เรียนธรรมะสอนธรรมะกันอยู่ไง มีธรรมะเป็นอารมณ์ ถูกไหม สามอุทธิปนภาวะก็คุณของธรรมะ อุทธิปนวิภาวะ สี่เรียนแล้วจะได้ผล อ่า <laughs> จะได้ผลคือหนึ่งได้ความรู้เห็นไหม สองได้วิธีการปฏิบัติ สามสามารถนำไปสอนคนอื่นได้ สอนตนเองได้อย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าอนุภาวะ เนี่ยปรากฏการณ์ในโลกนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์อยู่สี่อย่างเท่านั้นเอง นะ ในคัมภีร์สุโพธาลังการะท่านนำมาแยก ให้เห็น เป็นรูปธรรมชัดเจนมีชื่อกำกับ ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนั้นเขาเรียกว่าถายีภาวะ ถายีอ่ะตั้งตั้ง ตั้งอยู่ปรากฏอยู่ไง สองสิ่งที่มันตั้งอยู่ได้ปรากฏอยู่ได้มันต้องมีฐานคืออารมณ์ ถูกไหม ไม่งั้นมันเกิดไม่ได้มันเกิดมันเกิดเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเรียกว่าอารมณวิภาวะ และอารมณ์นั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่อารมณ์โดดเดี่ยวมันก็มี นะก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบของมัน เราเรียกว่าอุทีปนวิภาวะ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโดยอาศัยอารมณ์และ องค์ประกอบ ของอารมณ์เป็นต้นเนี่ย เมื่อมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันก็ต้องมีผลในอนาคตคือหลังจากที่เกิดไปแล้วมันก็จะมีผลมีอานิสงส์ ถูกไหม ตามการกระทำนั้นๆตามที่มันเกิดขึ้นโดยอารมณ์นั้นๆเหล่านี้ก็เรียกว่าอนุภาวะ นะ ในคาถาว่า โสอหังวิจริสามิคามาคามังปุราปุรังนมัสสะมาโนสัมพุทธังธัมมัสสะจะสุธัมมตังเนี่ย ถ้าดูตามเมื่อกี้ก็คือคาถาที่เกี่ยวกับ อาราวกะยักษ์ นะอาราวกะยักษ์เนี่ยเขา โสอหังวิจริสามิคามาคามังปุราปุรังนมัสสะมาโนสัมพุทธัง ใช่ไหมนมัสสะมาโนสัมพุทธังธัมมัสสะจะสุธัมมตัง นะรวมๆแล้วก็คือ บูชา หรือกราบไหว้นมัสการพระพุทธพระธรรมหลักๆเนี่ยนะ แต่ในนั้นก็จะมี <coughs> ก็เรียกว่าพูดเป็นในนะ ในเมื่อกราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วพระสงฆ์ก็ต้อง เป็นไปด้วยนะก็เรียกว่าอวินาภาวะในนะ ไม่ถึงไม่ต้องกล่าวโดยตรงก็ถือว่า ขาดไม่ได้ ในณขณะที่เขากราบไหว้พระรัตนตรัยเนี่ย จิตณขณะนั้นเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่ไง ถูกไหม จิตนั้นเนี่ยเขาพูดรวมๆไปเลยนะว่าจิตตุบาทอันมีปนามะเจตนาเป็นประธาน ไอ้ปนามะเนี่ยคนไทยก็ไปเขียนกันมีมีอยู่ครั้งหนึ่งไปอ่านในไลน์โยมก็โยมก็ทำปนาม <laughs> เขาไปอ่านเป็นปนาม เขาเขาถามว่าท่าน มันแปลว่าอะไรเนี่ยปนามเนี่ยก็เลยบอกเข้าไปว่า ต้องอ่านว่าปนามะ
เขาอ่านแบบไทยครับ
เนี่ยก็อ่านแบบไทยปนามปนามก็ นะไม่ต้องอยู่กันสิ โดนปนาม เป็นภาษาบาลีแปลว่านอบน้อม นอบน้อมในเบื้องต้น นะมันก็เลยคุยกันยากนะถ้าไม่ได้เรียนภาษาบาลีเลยนะ คุยกันยากเราเนี่ยต้องต้อง ต้องอาศัย เรียกว่า อุตสาหะถายีภาวะวีระรสะ <laughs> ใช่ไหมวีระรสะมากหน่อย เพราะอะไรเพราะคุยกับคนที่ไม่เป็นบาลี นะคุยกับคนที่ไม่เป็นบาลีเนี่ย จู่ๆก็ถามว่าท่านปนามปนามแปลว่าอะไร
สร้าง
นะ เราต้องเข้าใจนะโอ้เขาเขาอ่านผิด
อยู่ตรงปีก็
เขาอ่านแบบไทย แต่ถ้าเขาอ่านว่าปนามะเนี่ย
ก่อนหามา
ไอ้คำว่าปนามความหมายของว่าปนามแบบไทยมันก็จะหายไปเลย
ห้าสิบเอ็ด
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะ ความรู้สึกของคนที่อ่านบาลีเป็นไทย แล้วก็เปลี่ยนความหมายไปเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหา ในการที่จะพูดให้เขาเข้าใจได้นะ ขณะที่อาฬวกะยักษ์ นะ ก็เรียกว่านอบน้อมพระรัตนตรัยณขณะนั้นจิตตุบาท จิตตุบาทก็คือจิตกับเจตสิกนะเรียกว่านามธรรมที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่ นอบน้อมพระรัตนตรัยอยู่นั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนามธรรมที่เป็นกุศล นะเป็นกุศล ถ้าเป็นกุศล นะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลก็แล้วแต่นะแต่ในที่นี้เป็นกุศลเนี่ย ตามชื่อของถายีภาวะหรือรสะก็เรียกว่าธรรมะ ธรรมะเกี่ยวกับธรรมไง ธรรมะรติถายีภาวะ นะแล้วก็อะไรรสะ สิงขารรสะธรรมะมีธรรมะไหมนะธรรมะสิงขารรสะ ธรรมรติก็แปลว่ายินดีในธรรม นะยินดีในธรรม มีจิตยินดีในธรรมในเราพูดรวมๆนะภาษารวมๆก็ แล้วก็ณขณะนั้นถามว่ามีอะไรเป็นอารมณ์ก็ต้องพระรัตนตรัย ถูกไหม กราบไหว้พระรัตนตรัยนอบน้อมพระรัตนตรัย อันนี้เรียกว่าอารมณวิภาวะ ส่วนคุณของพระรัตนตรัย นะเรียกว่าอุทีปนวิภาวะ แล้วก็อานิสงส์ที่ได้จากนั้น เรียกว่าอนุภาวะ ก็จบนะจบบทที่ห้า